สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบบาชาแนลค่ะ คลิปนี้โบบามีวิธีที่จะทำให้ริมฝีปาก ของคุณ ดูใสและสวยขึ้นมาฝากค่ะ และงบที่จะใช้นั้นแค่ 19 บาทเท่านั้นเอง ขอค้นหา ในกล่องของฝุ่น ขอค้นหาในกล่องของความลับก่อนนะคะ เจอแล้ว และนี่คือสครับริมฝีปากที่ทำมาจาก coconut lip balm scrub ริมฝีปาก สูตรน้ำมันมะพร้าว และเจ้าตัวนี้ค่ะ มีส่วนผสมของ coconut butter น้ำมันมะพร้าว และ ตัวสครับเนี่ยมีเนื้อในของมะพร้าวอยู่ด้วยนะ และเจ้าตัวนี้ค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำหอมนะ ตัวนี้จะช่วยสครับผิวปากอะค่ะ ที่มันคล้ำเนี่ยให้หลุดออกไป เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าเนื้อสครับมันเป็นแบบไหน เริ่ม ฝ่ามือเปล่าๆนะจ๊ะ
จะเอาใส่แล้วนะจ๊ะ นี่มันเป็นแบบนี้
มันหนอนนะ ว้าว ไม่ใช่ละ นี่นะคะ ตัวสครับริมฝีปาก กลิ่นมะพร้าว กลิ่นมะพร้าวใช่สิ เพราะมันทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนี่มันก็ต้องกลิ่นมะพร้าวเนาะ แบรนด์ชีววิถีรู้สึกว่าจะมีหลายผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะค่อยๆเอามาให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้คือต้องล้างปากให้สะอาดก่อนนะคะ มาบ มาบ อันนี้เนื้อสครับอันนี้ปาดนะ สครับวนไปเรื่อยๆนะคะ ไหนๆมันก็ยังเหลืออยู่แล้วอะ ขอสครับให้หมดเลยละกัน แต่จริงๆหนึ่งครั้งใช้แค่นี้ก็ได้แล้วนะใช้ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ แต่เสียดายใช้ให้หมดเลยเนาะ ที่อยากขัดปากเพราะอยากเป็น นางเอกในซีรีส์เกาหลีไง เห็นปากแต่ละคนนี่ชมพูสวยสวย น่ารักอ่ะ ความรู้สึกที่ได้มันจะแบบเจล ลื่นๆนะคะ แล้วมันก็จะมีเม็ดอะไรเล็กๆละเอียด เจ้าเม็ดละเอียดเล็กๆเนี่ยแหละที่จะคอยช่วยสครับ ผิวหนังที่มันคล้ำให้มันหลุดออกมา ตัวเนี้ยราคา 19 บาท หาซื้อได้ตาม 7-11 ทั่วไป ถามว่าร้านอื่นมีขายไหม มีนะ ลองไปดูดิ ร้านขายเครื่องสำอางมีแน่นอน ความรู้สึกที่ได้แน่ๆตอนนี้คือรู้สึกว่าปากนุ่มมาก เป็นมาริมฝีปากที่แบบมีบางช่วงที่แบบเฮ้ยมันแข็ง มันเหมือนแตกกระด้างหรืออะไรเงี้ย มันแบบเหมือนมีหนังแบบแผ่นเล็กๆแบบ ที่ผิวริมฝีปากอะ เราว่าถ้าใช้วิธีเนี้ย มันก็สามารถที่จะเอาผิวส่วนนั้นอะออกมาได้ลอกออกมาได้นะ เพิ่งเคยทำครั้งแรกจ้ะ เช็ดออกแล้วนะ อันนี้เป็นแผลไม่นับนะเนี่ย อันนี้เป็นสิว เฮ้ยดี เฮ้ยปากชมพูจ้า เฮ้ยดีอะ รู้สึกปากดีขึ้นอะปากดีปากดีเหลือเกินนะเรา เห็นตาแล้วมันโฟกัส มันนิ่มขึ้นอะ มันนิ่มขึ้นอะทุกคนจริงๆ19 บาทใช้ไปเมื่อกี้นี้แล้วยังเหลือเยอะมากๆอยู่เลยอะถ้า20 ครั้งก็ตกครั้งละบาท ประมาณครั้งละบาทอะก็โอเคนะเนี้ยต้องบอกเลยค่ะว่าตัวเนี้ยช่วยขัดริมฝีปากให้มัน ดูสุขภาพดีสวยอะ รู้สึกแบบว่า ไอ้ปากที่มันเคยแข็งๆไอ้ผิวที่มันเคยแข็งๆแบบ แห้งๆอะมันหลุดอะ รู้สึกโอเคนะ รู้สึกปากนุ่มขึ้น เพราะว่าเขามีวิตามินอ e ค่ะตัวนี้อ่ะเขาบอกว่า วิตามินอ e จากน้ำมันมะพร้าวจะช่วยสมานผิวและทำให้ริมฝีปากอ่อนนุ่ม ริมฝีปากแลดูมีสุขภาพดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เป็นการสครับปากครั้งแรกของโบบาค่ะด้วยชีววิถีตัวนี้เป็น Coconut Soft Lip Scrub นะคะราคา 19 บาทหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ทั่วไป ลอง 19 บาท ใช้ได้ประมาณ 20 ครั้งตกครั้งละบาท เฮ้ย มันโอเค แต่ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ 20 บาทประมาณนะ แต่ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ 19 บาทนี้ก็ไม่อยากเสีย คลิปต่อไปโบบาจะมาทำสครับ จากวัสดุหรือวัตถุ เลยเหรอ จากสิ่งที่มีอยู่ในบ้านให้ทุกคนได้ชม แล้วอย่าลืมกดติดตามมันก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ